ไม่ใช่จงการไปหาหมอกะว่าสิไปนำกะจักไปแนวใด อืมจักเป็นดีเป็นยังไงกะอู้ หมอให้ไปนำเสยเว้ย โอ้พ่อใหญ่อันนี้ หมอกะนัดเพิ่นไปตรวจโรคตรวจหยังหั่นล่ะจักเป็นหน่อยเป็นหลายซ้ำใดก็อยากไปนำ ไปเบิ่งว่ามันเป็นจังไดว่าซั่นดอกหมอให้เฮาไปนำเสย จักเพิ่นเป็นจังไดแล้ว อืม พ่อใหญ่อันนี้ ไปหาหมอ ก็ไปแนวใดไปผู้เดียว เมียนี่อยากไปนำก็บ่ให้ไป จักเป็นหน่อยเป็นหลาย เอา อิหยังบัดเว้าแล้วพันมาเดี๋ยวบัดที่นี่ เอ้า
ไม่ยังล่ะเราโอ้ยเมื่อยเมื่อย
เอาไปหาหมอจังใดบัดนี่คือสิมาไวแท้
ว้ายไปหายังโดนแท้เฮียนมันอยู่พุ่นเนาะ
เอา
หาหมอซื่อ
โอ้ยกะบาอยู่ดอก ก็บ่ได้อยู่ละเฮือนก็ได้หมอเขาว่าจังใดคือได้มาไวแท้ซั่นดอก
ๆว้าย มาตัว หมอก็ไล่ข่อยมาไล่ข่อยหนีเนาะข่อยก็มาตัว
เอา เป็นหยังคือสิว่าจังสันหมอจังไดสิมาไล่ อันคนนี้
ว้าย
เขาว่าจังได
ดูซื่อๆแล้วมาถามหาวันเดือนปีเกิดเนาะ
เอา ถามหาวันเดือนปีเกิดก็สิเป็นอีหยังบัดที่นี่
ว้าย
โอ้ย ไปให้เขาเฉย
ให้นั่นแหละ
ให้เขาว่าจังไดล่ะบัดที่นี่
ให้เขาว่าบ่ได้มาหาหมอดูเด้อมาหาหมอโรงพยาบาลว่าจัง
เออ เจ้าว่าจังสันอีหลีนี่
ว่าแล้ว
โอ้ย เออดีแล้วล่ะสันเท้า ได้มาตัดสินใจมามันดีแล้ว กระจันอยู่โดนไปก็หันเอ้ยเขาสิสีดยาสั่งให้เจ้าอะนะ
เฮ้อ
เฮ้ยเขาบ่ได้หมายความมาจังสันเขาบ่ได้หมายความมาจังสัน เขาก็ต้องถามตัวไปหาหมอแม่ เมื่อเขาถามมันเดือนปีเกิดเขาสิรู้ตี
ห่วย
โอ้ย
สองง่ายให้ให้กับบอกเรื่องกันเดี๋ยวนี้
โอ้ยก็หายละเล็ก
เนาะ
จังไดหมอถามมันเดือนปีเกิดแล้วไปให้เขาเฉย
ให้เขาอีกอย่างล่ะ
ให้เขาบ้านกูบ่ได้เป็นหมอบ่ได้มาหาหมอดูได้พะนะว่า
เฮ้ย โอ้ยเขายังไงนี่ นี่มันสิเดือเนาะเจ้านี่เนาะเขาถามมันเดือนปีเกิดก่อนเขาเช็ดใบ
เออ
นัดใบยังไงเจ้าวันเขาตั้งสิระบุให้เจ้าตรวจสอบสุขภาพใจตัวเนาะโอ้เขายังไงอันนี้
จากแล้วกูว่ามาเบิ่งจับมือกูมาเบิ่งเอาเนาะ
โอ้ย
จับมือกูมาจังซี่
เออ
กูว่าสิเบิ่งลายมือกูเนาะแท้ๆมันมันตรวจเลือดเบิ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
เส้นเลือดแม่
โอ้ย
เขาวัดความดันพ่อใหญ่อันนี้
เออบ่ละกันตัว
เงือดเนาะ
เจ้าสิเดือบ่ได้ไงคอยถามเจ้าเนี่ย
ถามว่า
เฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญว่า เมียเจ้ามีคำนี้ได้ระวัง น้องเมียกับเมียบ่
นี่
บ่อุ้ยบอกสุฟังเด้อ
น้องเมียนั่น
เออ
ซ้ำยาวิเศษ
บุตรา เนี่ยได้ป่ะเนี่ย
เมียนั่นซ้ำยาพิษ
เฮ้ย ไม่ข่อยบ่ได้บอกเด้อ
เอา เว้าเดี๋ยวนี้หมายความว่าจังไดเว้าเดี๋ยวนี้หมายความว่าจังได เออ
เออ
เว้ามาอธิบายมาให้มันชัดเจนเว้าผิดหรือเว้าถูก
เฮ้ยบักเล็กก็เลย
นี่ยัง
มาถามก็ถาม เวลาบ่เบิ่งเวลาเวลา
ของ เจ้าจะเป็นผู้ตอบเองไหม
ห่วยมันมีอยู่ในสมองอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
นะ
เออ
เออ
ก็แต่มันบอกว่าตอบมาได้แบบชัดเจนปานนั้น
เออแม่นอยู่เนาะยายเนาะ
เออ
เฮ้ยข่อยว่าเราต้องมีในสมอง
ตอบแบบบ่คิดได้แหม่
เออ
แปลว่ามีหยังในสมองอยู่แล้วนี่
เอาสิให้ยายอย่าไปบอกเราเถอะเราก็สิเผลอบอกไปหั่นละ ข่อยเจ้าแก้ตัวนะ
เออ
แก้ตัวให้แก้ตัวเออเจ้าเป็นคนอีสานนั่นวะเออข่อยกับคนอีสานนั่นวะ
แก้ตัวมา
งาน
แต่ว่าข่อยไปอยู่ภาคกลางโดน คันข่อยถามภาษากลางนี่ให้เจ้าตอบภาษาอีสานเจ้าตอบได้จุตัว
เดี๋ยวได้บัด
แน่ใจ
โอ้ย
เออเอาจังซี่ไปถามไปนะตอบไปได้เด้อเอา คุณพ่อ
อีหอ
เฮ้ยเราตอบได้ยี่หลี
เออตอบดีอยู่ดอกเอาตอบไป
เออ เอา คุณแม่
อีแม่
เฮ้ย ก็เก่งจะมาตุตก
สบายเลยกูสบาย
คุณแม่เนี่ย
อีปอบ
เฮ้ย
เพื่อน นาน
บักอันนี้
ยัง
ถามมันมาถามอย่างว่าจังซี่บูจักเวลาเวลา
โอ้ยถามยังไงกับคนมึงในสมองบ่คิดมันก็ตอบมาได้หรอกนะยายเนาะ
เฮ้ย
เออ
มันเป็นยังนี่มันเป็นกูเบิ้งแล้วนี่สองรอบแล้ว
เออแม่นอยู่ยาย
เพราะว่าในใจมันอยู่ในใจมันอยากด่ากูอยู่แล้ว
ข่อยก็ว่ากันละยาย
เออ มันหาวิธีการเนี่ย
เอาเลยยายจัดการเลยเออ
เออมันหาวิธีการเดี๋ยวนี้ เออบาดนี้ปุ๊บมึงถามปั๊บมันบ่
เออ
ได้การเลย
แม่นอยู่บ่ตัว
เออ
ฮะ
ได้การแล้วกูตอบแบบว่าขึ้น
แม่นอยู่บ่ตัว
เฮียแตกเฮียแตกเลยกู
เออ
ฮะเปลี่ยนขึ้นมาแจกกันนะ
เฮียไหลตาตาเลย
แจกกันหยัง ยอมรับเจ้าของโลด
เออ
ว่าสู้มือนี่มันเป็นจังไดกับลูกกับเมีย
อัน ยาย เดี๋ยวตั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 วอันไปกินเขาก่อนเด้อเจ้าอยู่เคียงกันซะก่อนเด้อ
เฮ้อ
เออ อันนี้อันนี้มึงเบิ่งเอาโลดนี่คนนี่จิตใจกับลูกกับเมียนี่ มันบ่ได้มีหวังดีมันมีแต่ความหวังบ่ดี เออบันคันเบ้าหยังมาจังซี่แล้วนี่เบ้าซะพี่ก็ฮู้จักคนมันมีเจตนาแบบใดอ่ะ เออ แม่นอยู่บ่ เจอแบบไหนเบ้ามา
โอ้ โอ้ผิดหน่อยนี่ก็ย้ำเอาย้ำเอาเนาะ
เว้ยมันบ่แม่นผิดมันตั้งใจเดียวนี้มันตั้งใจเว้าเลย อืม
มันตั้งใจ
แม่นหยังสั่น
จริงใจ
เฮ้ยจริงใจแบบไหนจริงใจแบบไหนจริงใจสิได้ดิบ่
ไปไปหาเขามาสู้เจ้ากินกันจะเข้ากัน
โอ้ย เศร้าๆอย่าเฝ้าไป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 เชื่อกันบ่ได้จบ อย่าเฝ้าไปเด้อข้าใจข่อยอยู่บ่เศร้าเด้อนี่เจ้าเว้าแบบนี้ข่อยเครียดบัดปีเลย พ่อใหญ่จงเจ้าอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาเชื่อกันมาเชื่อกัน โอ้